สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับวันนี้เราเจอกันกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้คืออีกหนึ่งวันนะครับที่คอฟุตบอลไม่ควรพลาดด้วยประการละทั้งปวงครับเข้มข้นจริงๆนะครับต้องบอกว่าลีกใหญ่ๆกลับมาทำการแข่งขันกันแบบดุเดือดเลยนะครับแต่หน้าคลิป YouTube วันนี้ครับหยิบยก สาม คู่นะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอามาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆทุกท่านเอาเป็นว่าชอบเหมือนกันตามมาได้เลยส่วนเพิ่มเติมมากกว่าหน้าคลิปตรงนี้ครับตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับอ่ะไม่ต้องเสียเวลาครับเกมคู่แรกในค่ำคืนวันนี้ครับเราเปิดหัวกันที่เกมระหว่างนะครับเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยนะครับวัดกันเรื่องของผลงานจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงต้นฤดูกาลมาจนถึงเกมล่าสุดกลับกลายเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับที่ทำได้ดีกว่าแต่แน่นอนครับวันนี้เป็นเกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับและขุมกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกรดของพวกเขายังคงดูดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเบนจามินเชสโกนะครับเอมโบโมกุนย่านะครับบรูโน่โฟร์นันเดสนะครับแล้วก็วันนี้เป็นเกมในบ้านด้วยแต่ว่าวัดกันเรื่องของแนวต้านวันนี้เนี่ยแหมซันเดอร์แลนด์ไม่ได้หมูขนาดนั้นนะครับผลงานของพวกเขาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเป็นหนึ่งทีมน้องใหม่ที่ทำผลงานได้ดีมากครับหลุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นเองนะครับวันนี้สู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูแล้วเนี่ยสู้ได้สนุกอย่างแน่นอนครับถ้าจะแพ้เต็มที่หนึ่งเมล็ดครับไม่ถึงสองอย่างแน่นอนครับวันนี้เลือกมองทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ได้เลยนะครับวันนี้สู้ได้สนุกอย่างแน่นอนและเผลอๆครับอาจมีเซอร์ไพรส์บุกมาแชร์แต้ม กับเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำไปครับวันนี้มองทีมเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์ครับ คู่ที่สองครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ยังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่ครับเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมครับต้อนรับผู้มาเยือนอย่างขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเนี่ยก็ปกติครับเขามองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าวันนี้เยอะมากครับวันนี้อย่างน้อยที่สุดต้องชนะขาดด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดและสองเมล็ดยกครับสามเมล็ดถึงจะได้เฮนัดเจาะลึกไปดูขุมกำลังความพร้อมประกอบกับผลงานของทั้งสองทีมมาเรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ครับนัดแนะนำครับวัดใจเกมรับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดน่าเกลียดที่สุดก็จะแพ้แค่สองลูกจบเจ้ายกเจ้ากันไปแต่มีโอกาสที่จะลุ้นให้เวสต์แฮมแพ้น้อยกว่าสองประตูด้วยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้ได้เปรียบหลายมิติเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านนะครับผลงานจากช่วงแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ดีกว่าแบบชัดเจนนะครับแต่จุดเปลี่ยนของเวสต์แฮมครับคือเกมล่าสุดได้นูโน่ซานโตสครับมาคุมทีมนะครับก็ถือว่ายังไม่แพ้เลยนะครับเกมแรกถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับบุกไปยาเสมอเอเวอร์ตันนะครับถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้ประตูที่เสมอจากจารอดโบเว่นนะครับก็อย่างที่บอกครับภาพรวมเป็นอาร์เซนอลดีกว่าแต่วันนี้เราวัดกันเรื่องของแนวต้านมองดูแล้วกระแสมีการปรับไหลขึ้นรุนแรงเสียเหลือเกินนะครับก็ดูแล้วอาร์เซนอลดีพอที่จะชนะครับแต่ถามว่าจะชนะขาดลอยด้วยผลต่างประตูสามเมล็ดไหมยังมองว่ายังไม่ใช่วันนี้อย่างแน่นอนมองทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ สาม ประจำหน้าคลิป YouTube วันนี้ครับ ถือให้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยครับเชลซีไปสแตมฟอร์ดบริดจ์ ต้อนรับผู้มาเยือนครับอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองครับ คู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้น ไม่มีแนวต้านนะครับเงื่อนไขเสมอในเสมอการจากภาพรวมที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมา วันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่ลิเวอร์พูลมากกว่านะครับผลงานโดยรวมจาก หก เกมแรกของเชลซีชนะ สอง แพ้ สอง แล้วก็เสมอไป สอง เกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนลิเวอร์พูลดีกว่าชัดเจนครับถือว่าเป็นบอลเน้นผลเลยชนะ ห้า แล้วก็หลุดแพ้ไป หนึ่ง เกมเป็นเกมที่แพ้กับคริสตัลพาเลซนะครับวันนี้เนี่ยปัญหาหลักของเชลซีเลยครับคือผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยเยอะเสียเหลือเกินนะครับเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งอย่างโคพาเมอร์ไม่พร้อมนะครับชาโลบาติดโทษแบนนะครับโฟฟาน่าโควิลนะครับยังไม่พร้อมนะครับเลียมดีแลบก็ยังเจ็บนะครับแล้วก็แหมลิเวอร์พูลหลากหลายกว่าเยอะเลยอ่ะวันนี้หน้าเป้าเนี่ยจะเลือกใช้อีซักก็ได้เอกิติเก้ก็ได้นะครับส่วนตรงกลางนะครับ จะใช้กักโปฟอเรียนเวียตก็ได้นะครับโซบอตไลน์ก็ดีโมเมดซาร่านะครับแม็กริเตอร์กาเฟนแบตนะครับส่วน back four เนี่ยแน่นปึกเลยนะครับเคอร์เคสนะครับโกนาเต้แบสรีนะครับแล้วก็เวอร์จิลฟันไดนะครับส่วน เชลซีวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านแต่ตัวผู้เล่นอย่างที่บอกครับไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับหน้าเป้าอย่างจอเปโดตรงกลางมีเอสเตวาเฟอร์นันเดสเนโตซานโตสไกเซโดนะครับภาพรวมเนี่ยยังมองว่าการเปลี่ยนเกมน่าจะเป็นลิเวอร์พูลดีกว่าเพราะว่าสามารถเลือกใช้แท็กติกแล้วก็ผู้เล่นที่เหลืออยู่เนี่ยได้เยอะกว่าปิดประตูแพ้ครับลิเวอร์พูลวันนี้จะชนะหรือเปล่าเนี่ยก็ยังมีโอกาสมากกว่าด้วยวันนี้มองทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลได้เลยสามทีมวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมทิ้งไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ